สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้า เวลาเท่าไหร่เนี่ย หกโมงสิบสี่ค่ะ หกโมงสิบสี่นาทีค่ะ ของวัน วันนี้วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ เราอยู่ที่บ้านดอนจืนค่ะ ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี เชียงใหม่ค่ะ <laughs> รายงานข่าวค่ะ การเจ็บป่วย เท้าที่เป็นแผลนี่ก็แคบลง แห้ง แต่ก็ยังต้องระวังอยู่ ต้องล้าง เอาน้ำเกลือล้าง ทาด้วยวาสลีน ให้เพื่อจะให้แผลเขานิ่มค่ะ อันนี้ข้างซ้ายค่ะ นี่ข้างขวาที่เดินไม่ได้ค่ะ ช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าเขาเบาๆขึ้นค่ะ เบาๆ จับได้ แล้วก็อุ่นขึ้นค่ะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ รู้สึกว่าอุ่นขึ้น เมื่อวานก็นวดให้เขา เนี่ยค่ะ ข้างๆเอ็น เดี๋ยววันนี้หมอนวดก็จะมา น้องสร้อย สองชั่วโมง <laughs> รู้สึกว่าอุ่นขึ้น ดีขึ้น เวลานอนก็สบายขึ้น เพราะว่าเขาไม่ค่อยปวดค่อยชาเท่าไหร่ จะหายไหมเนี่ย เนี่ยถ้าหาย จะซื้อเลทให้เขาใส่ ห้าบาท ทองห้าบาท <laughs> คงอยากใส่ทองมั้ง เพราะเราไม่ชอบใส่ทอง <laughs> จริง มีเงินก็ไม่เคยซื้อทอง <laughs> ตอนมาใหม่ๆนะคะ พูดกันเล่นๆกับพ่อน้องพลอ่ะ พ่อน้องพลบอกว่าถ้าลดได้ห้าสิบกิโล จะซื้อทองให้สิบบาท เขาก็ซื้อให้จริงๆค่ะ ซื้อเลท แล้วก็ซื้อสร้อยคอ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เรื่องมันเยอะ เปิดบ่อ แข่งปลา จะขาดทุนทุกแมตช์ แล้วก็สร้อยก็เอาไปขาย ซื้อรางวัล เอ่อ เป็นรางวัลให้พวกนักกีฬาตกปลา หมด จ๊อด <laughs> แมตช์สุดท้ายก็เอาไปทอดผ้าป่า เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนี่จะชาจะจับไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้จับได้ แล้วเขาก็อ่อนขึ้นด้วยค่ะ ไม่แข็ง <laughs> ดีใจค่ะ อุ่นขึ้นค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาเย็น เย็นแล้วก็ชา จะหายจริงๆเหรอ ที่จริงเราเป็นอะไรเราก็หายนะ ลูกลูกก็ยังบอกว่าแม่นี่สุดยอด แม่เป็นมะเร็งรักษามะเร็งแม่ยังหาย ยังอยู่มาได้ <laughs> บอกว่าแม่อึด <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ลูกหลานทางทางลูกสะใภ้มาบ่อย มาหาบ่อย ก็ดีใจเขาก็รักกัน พี่เขาญาติเขา น้องเขา ก็รักเป็นห่วง ทั้งลูกทั้งหลาน พวกนี้เขาก็ไม่มีลูกกันค่ะ <laughs> ไม่มีลูกกัน <laughs> ฝากอนาคตไว้กับน้องกรณ์น้องกาย แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มานี่ก็น้องโอ๊ตค่ะ น้องโอ๊ตอยู่กับอยู่กับเขา อยู่กับยาย อยู่กับยาย อยู่กับลุง ลุงที่มาเนี่ย <laughs> ไม่ยอมให้ ยายยึดเลย <laughs> ก็มีน้องน้องโอ๊ตเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนแก แกเป็นผู้ป่วยค่ะ เปลี่ยนไต ตอนนี้สองสามเดือนมาได้ไตใหม่ ใส่ไตใหม่ แต่เลือดยังออก ก็ต้องหมอก็ต้องผ่าเข้าไปดูว่าออกจุดไหน น่าสงสาร น่าสงสารแก ดีใจที่ที่เท้ากับขานี่เบาขึ้น อุ่นขึ้น เบาขึ้น ดีใจจังเลยค่ะ ผ้าห่มผืนนี้ ชอบสีนี้ ซื้อมาสามผืน สามผืนเท่าไหร่นะ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าหรือว่าอะไรนะ แต่แต่สงสารลูกกับหลาน <laughs> ได้สีฟ้าสีน้ำเงินไป <laughs> หรือว่าเขาอาจจะชอบ <laughs> แต่เราไม่ชอบเลย เราชอบแต่สีน้ำตาล เราชอบออกสีน้ำตาลสีครีม <laughs> นี่ค่ะ ไม่ปวดเลยค่ะ สบาย หลับ หลับก็สบายดีค่ะ นี่ค่ะคนป่วย รออยู่ค่ะ รอเสิร์ฟ รอบริการ <laughs> รอกาแฟ เขาคงเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้ อ่อนทัวร์กัน <laughs> ไปอินทนนท์มั่ง เมื่อวาน วันก่อนสองวัน อยู่โซนแม่ออน แม่ออนแม่กำปอง <laughs> ตอนนี้ก็ สิ้นสุด ทัวร์แล้วค่ะ พี่ชายก็จะกลับแล้ว น้องต้าก็ไปเมื่อวานแล้วมั้ง น้องต้าเขาไปไปสเปนต่อ งานน้องต้าก็เดินทางตลอด <laughs> พี่ชายเขาหน่อยก็จะกลับเบลเยียมแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ